รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด แถลงข่าวพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางธุรกิจ ณ ห้องประชุมบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด สำนักงานใหญ่บางกะดี ซึ่งตั้งอยู่ภายในสวนอุตสาหกรรมบางกะดี อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ผู้สื่อข่าวรายงานจากบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด ดอกเตอร์ปัญญาพล สุพรรณวงศ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด เป็นประธานในงานแถลงข่าว พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางธุรกิจ จำนวน หก บริษัท ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง บริษัท เอส พี ที Powerman จำกัด คุณสมศักดิ์ เอ็มแจ้ง ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ สอง บริษัท ไทยเอ็นเนอรี่ คอนเซอร์เวชั่น จำกัด คุณรวิวัฒน์ พนาสันติภาพ ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ สาม บริษัท ไลเมเกอร์ เอนจิเนียริ่ง จำกัด คุณวรปัญญา สุธานุภาพวุฒิ สี่ บริษัทเทรน อิเล็กทรอนิกส์ ไทยแลนด์ จำกัด คุณสุรินทร์ ว่องวิไลกุล ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ ห้า บริษัท Mechanical and Food Process Engineering จำกัด คุณเฉลิมพร วงชั้น ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ และ หก บริษัท Energy Conversion and Management จำกัด คุณวิโรจน์ ชัยเจียว ตำแหน่ง Business Development ส่วนบรรยากาศงานแถลงข่าวพิธีลงนาม ข้อบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางธุรกิจ เมื่อเวลา สิบนาฬิกา คณะผู้บริหารบริษัทต่างๆ ที่ร่วมบันทึกข้อตกลง ได้เดินทางมาถึงบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด ส่วนกำหนดการเริ่มเวลา สิบนาฬิกา ลงทะเบียนเข้าร่วมงานเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีได้กล่าวเปิดงาน และแถลงวัตถุประสงค์โดย ดอกเตอร์ปัญญาพล สุพรรณวงศ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเริ่มพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางธุรกิจ โดยคณะผู้บริหาร จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถ่ายรูปร่วมกันค่ะ และเวลา สิบสองนาฬิการ่วมรับประทานอาหาร ร่วมกันเป็นอันเสร็จพิธี ทางด้านดอกเตอร์ปัญญาพล สุพรรณวงศ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด ได้กล่าวเสริมว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารจากบริษัทพันธมิตรทั้ง หก บริษัท ที่ได้เกียรติกับบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด ได้ร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ สำหรับวัตถุประสงค์ ก็ขออนุญาตแนะนำสั้นๆว่าในปัจจุบันนี้การทำธุรกิจไม่สามารถทำธุรกิจเพียงลำพังได้ บริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นผู้ที่มีความชำนาญในด้านธุรกิจระบบอัตโนมัติ แต่ในการทำธุรกิจปัจจุบันเราจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยกันระหว่างธุรกิจ ซึ่งทั้ง หก บริษัทเราได้พิจารณาแล้วว่าเป็นบริษัทที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ความชำนาญในเรื่องของระบบอัตโนมัติ และเป็นผู้นำในธุรกิจแต่ละแขนงต่างๆ มาทำธุรกิจร่วมกัน จะมีความแข็งแกร่ง และสามารถที่จะสร้างโอกาสในการทำธุรกิจได้มากขึ้น ดังนั้นในนามของบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด ก็ขออนุญาตที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรทางธุรกิจทั้ง หก บริษัท และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โอกาสในการทำธุรกิจของเราในวันข้างหน้าทั้ง หก บริษัท รวมทั้งบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัดด้วย ก็จะเป็น เจ็ด บริษัทก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรค การทำธุรกิจที่มีความยากขึ้น มีการแข่งขันในการทำธุรกิจมากขึ้น แต่เราสามารถที่จะผนึกกำลังกัน และสามารถสร้างผลสำเร็จให้กับธุรกิจของเราทั้งหมดร่วมกันได้ ดังนั้นในนามของบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด และฝ่ายบริหารก็ขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารทั้ง หก บริษัท และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีลงนามความร่วมมือในวันนี้ และขอให้พิธีลงนามความร่วมมือในวันนี้สำเร็จลุล่วงตามเป้าประสงค์ทุกประการ ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งในนามบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัดค่ะ
ครับทุกท่าน ในนามของบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัดผมดร.ปัญญาพลสุพรรณวงศ์กรรมการผู้จัดการ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเราในวันนี้ บริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยของเราเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบนิวแมติกอัตโนมัติมากว่า ยี่สิบห้า ปีในประเทศไทยแล้วนะครับเรามีส่วนแบ่งทางการตลาดมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราเป็นผู้นำตลาดนิวแมติกอัตโนมัติปัจจุบันกิจกรรมของเรามีทั้งการผลิตจำหน่ายอุปกรณ์นิวแมติกให้การศึกษาให้การฝึกอบรมโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายกับครูอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับในภาคการศึกษาและในวันนี้เราก็ได้ผนึกกำลังร่วมกับบริษัทพันธมิตรทั้งหกบริษัทในการสรรสร้างเทคโนโลยีเพื่อออกไปสู่สังคมนะครับเราหวังว่ากิจกรรมในวันนี้ของเราจะเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของเราให้ก้าวสู่ความเป็นประเทศทางด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและอันดับสูงมากยิ่งขึ้นนะครับและสุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้บริหารจากทั้งหกบริษัทที่ไว้วางใจและให้เกียรติ เอส เอ็ม ซี มาร่วมลงนามความร่วมมือในวันนี้นะครับเราจะผนึกกำลังสู้กันต่อไปครับ ขอบคุณครับ
วิวัฒน์พนาสันติภาพนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเอเนจีคอนเซอร์เวชั่นจำกัดนะครับบริษัทเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอนุรักษ์พลังงาน และก็ปรับปรุงคุณภาพน้ำต่อไปเราคงจะมีโอกาสได้ขยายธุรกิจร่วมกับ เอส เอ็ม ซี ในหลายๆด้านมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือส่วนประกอบที่ผมมาร่วมกันกับงานในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์เอมแจ้งครับ ในนามบริษัท เอส พี ที Powerman จำกัด บริษัทของเราทำธุรกิจทางด้านออกแบบ แล้วก็ผลิต แม่พิมพ์สำหรับรถยนต์นะครับ ในวันนี้ที่ได้มาลงนามร่วมกับบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ เอส เอ็ม ซี ได้คัดเลือกเราให้เป็นส่วนหนึ่ง ในการมาเป็นพันธมิตรทางธุรกิจร่วมกับ เอส เอ็ม ซี นะครับ เพราะว่าบริษัทผมเองเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ลมของ เอส เอ็ม ซี มาตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจนี้มาเลยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับการลงนามในวันนี้จะส่งผลให้ทางบริษัทของเรานะครับ เติบโตควบคู่ไปกับการพัฒนาใหม่ๆของทางบริษัท เอส เอ็ม ซี ด้วย ขอบคุณมากครับ
ผมสุรินทร์ว่องวิไลกุลนะครับ บริษัทเทนอิเล็กทรอนิกส์ไทยแลนด์ก็วันนี้ยินดีเป็นอย่างสูงที่ได้รับเกียรติจาก เอส เอ็ม ซี มาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันนะครับ บริษัทเราทำชิ้นส่วน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มา ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ ก็ อยากจะบอกว่า เอส เอ็ม ซี เป็น product ที่ มีคุณภาพแล้ว สามารถใช้งานในวงการอิเล็กทรอนิกส์ได้ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเฉลิมพรวงชั้นนะครับ จากบริษัท Mechanical and Food Process Engineering นะครับ หรือจะเรียกสั้นๆว่า Mech Food นะครับ บริษัท Mech Food เองเนี่ยนะฮะเป็นบริษัทวิศวกรรมครบวงจรที่ดำเนินธุรกิจสร้างเครื่องจักรและรายการผลิตสำหรับอุตสาหกรรมอาหารนะครับวันนี้เราได้เป็นพันธมิตรเซ็นเซ็น เอ็ม โอ ยู กับ เอส เอ็ม ซี ปุ๊บจะเป็นการเพิ่มความมั่นใจ นะครับที่จะทำให้สินค้าของเราที่ใช้อุปกรณ์ เอฟ เอ็ม ซี ที่จะส่งต่อให้ลูกค้านะครับมีความน่าเชื่อถือและมีความคงทนลดการบำรุงรักษาได้เพิ่มมากขึ้นยังไงทางบริษัท Mechanical and Food Process Engineering หรือ Mech Food นะฮะก็ขอขอบคุณทาง เอส เอ็ม ซี ที่ให้โอกาสนะครับทาง Mech Food เองได้เป็นร่วมพันธมิตรในการเซ็น เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้นะครับขอบคุณนะครับ ครับ
ผมวรปัญญาสุธานภาพเป็น Technical Advisor ของ Line Maker Engineering นะครับ ตัวบริษัท Line Maker เราเราเป็นบริษัท Engineering เราทำเครื่องจักรเราสร้าง process สำหรับโรงงานอาหารและเครื่องดื่มนะครับ นอกจากอาหารและเครื่องดื่ม จะมีในสายยาสายอื่นๆที่เป็นอาหารเหลวนะครับนี่ทาง Line Maker Engineering ก็มีความยินดีนะครับอย่างมากเลยที่ได้มาร่วมเซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับกับทาง เอส เอ็ม ซี เป็น partner กันทางธุรกิจนะครับก็ขอขอบคุณ เอส เอ็ม ซี มาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมในนามของบริษัท Energy Conversion and Management นะครับผมวิโรจน์ชัยเจียวครับผมก็ก่อนอื่นเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับผมที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง เอส เอ็ม ซี นะครับที่จะได้ร่วมงานกันในเชิงพัฒนาวิจัยนะครับ ต้องขอขอบคุณ เอส เอ็ม ซี มาณที่นี้นะครับที่ได้มีการนำอุปกรณ์ของทางบริษัทมาติดตั้งเพื่อใช้งานจริงอยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง เอส เอ็ม ซี มากๆครับ
สหรัฐแก้วตา ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน